ตื่นเช้ามาแล้วมันมันรู้สึก เอี้ยวตัวไม่ได้ คือมันมันมัน มันพลิกหลังมันแข็งอะค่ะ หลังมันแข็ง ไปให้หมอตรวจหมอเขาก็เอาไม้อะไรมาเคาะเคาะหัวเข่าอะแล้วเขาก็เขียนเขียนแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเป็นอ่า อ่ากระดูกทับเส้นประสาทนะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็ ต้องเอ็กซเรย์แต่ต้องเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะ เอ็กซเรย์แล้วต้องผ่าตัดไหมหมอว่าก็ต้องก็ต้องผ่าตัดคือเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทต้องผ่าตัดอย่างเดียว มาหาแม่แล้วก็กินยาที่หมอสั่งแหละพอกินแล้วมันก็ปวดมากขึ้นแล้วก็บอกแม่มันปวดมากขึ้นอ่ะแล้วมันไม่ไหวอ่ะจะไปเอ็กซเรย์นะนะแม่ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งไป เอาเอาตังค์แปดพันอ่ะมาให้แม่เดี๋ยวแม่ไปเอายาดีมาให้ เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้ คือทีแรกก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่แม่บอกว่าเนี่ยแม่เป็นแม่นะแม่ฉันเป็นแม่เธอนะเธอไม่เชื่อฉันแล้วเธอจะเชื่อใครก็กินมาเรื่อยๆอ่ะกินมาเรื่อยๆจน ก็ไม่ไม่รู้แหละก็คือประมาณน่าจะสองแม่น่าจะสองชุด แล้ว มันหายไปเอง คือหายโดยที่เราไม่รู้ตัวตรงที่ว่าเวลาไปห้างก็ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งรถเข็นแต่ว่าดีขึ้นไหมมันดีขึ้นจริงๆอะค่ะ
อาการเนี่ยก็ปวดหลังมาเรื่อยๆค่ะแต่มาหนักที่สุดก็คือปีห้าแปด ตอนที่คลอดลูกได้สี่เดือนค่ะ ก็คือปวดที่หลังช่วงเอวเนี่ยแล้วลามไปที่ขาข้างซ้ายพอเป็นอย่างนี้ก็เลย รักษาตัวแบบจริงจังค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าอาการนี้ต้องผ่าตัดเพราะมันหนักมาก สวัสดีค่ะปรายาคมศิลป์ค่ะ อดีตเคยป่วยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ ก็คือเป็นคนที่ทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กค่ะอาการเนี่ยก็ปวดหลังมาเรื่อยๆค่ะแต่มาหนักที่สุดก็คือปีห้าแปด ตอนที่คลอดลูกได้สี่เดือนค่ะ ก็คือปวดที่หลังช่วงเอวเนี่ยแล้วลามไปที่ขาข้างซ้ายพอเป็นอย่างนี้ก็เลย รักษาตัวแบบจริงจังค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าอาการนี้ต้องผ่าตัดเพราะมันหนักมากก็เลยขอคุณหมอว่าถ้าไม่ผ่าตัดเนี่ย ทำอะไรได้บ้างคุณหมอก็บอกว่าอันดับแรกเนี่ยให้กินยาก่อน อันดับที่สองก็คือช็อตไฟฟ้ากายภาพดึงสายพานเราก็ขอเลือกทุกอย่างที่คุณหมอให้เอาหมดเลยปรากฏว่ารักษาตัวอยู่สองเดือนหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะพอรักษาตัวที่โรงพยาบาล เห็นอาการของตัวเองเนี่ยมันไม่ดีขึ้นเลยแล้วหนักที่สุดก็คืออาเจียนออกมาเป็นเลือดค่ะคิดว่าตัวเองคงไม่รอดก็ได้แต่กอดลูกแล้วก็ร้องไห้คิดว่าตัวเองอายุคงไม่ยืนแล้วล่ะ แล้วก็มานึกว่าใครจะเลี้ยงดูลูกนะตอนนั้นนะคะ ก็เลย คิดว่า มันไม่มีโอกาสรอด แต่อยู่ๆอะค่ะมีพี่คนนึงคือพี่พิสิทธิ์นะคะเขาก็ส่งเมสเสจมา กับทาง เฟซบุ๊ก นะคะบอกว่าเขาขายผลิตภัณฑ์พอลิตินเราก็เลยนัดเจอกับเขา ปรากฏว่ามาดูอ๋อมันมีตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วย เราเลยตัดสินใจเลือกที่จะทาน ปรากฏว่าทานวันแรกเนี่ยคือปวดหนักกว่าเดิม แต่เราเชื่อมั่นแล้วว่ามันต้องมาถูกทางแน่ ก็เลยตัดสินใจทานต่อ พอวันที่สองเนี่ยเริ่มลุกขึ้นมานั่งได้ ยืนได้เดินได้ก้าวขาขึ้นบันไดได้เริ่มทำกิจกรรมได้ทุกอย่าง ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นดีขึ้นทานต่อเนื่องแบบนี้อยู่สามเซตเต็มๆนะคะก็อาการดีขึ้นจนปัจจุบันเนี้ยปกติทุกอย่าง ปัจจุบันเนี้ยลูกได้สี่ขวบแล้วค่ะ เรามากอดลูกได้อุ้มลูกได้มันเป็นความสุขที่เราประทับใจมากต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินจริงๆค่ะที่ให้ชีวิตใหม่กับเราขอบคุณค่ะ